เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 น้องชมพู่ เด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชา หายตัวไป 14 พฤษภาคม ถูกพบเสียชีวิต ตำรวจใช้เวลานานกว่า 1 ปี ล่าสุดพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็ยืนยันว่าคดีนี้จบแล้ว เพราะว่าสามารถที่จะขอหมายจับจากศาลจังหวัดมุกดาหาร นายชัยพลวิภาหรือลุงพล เป็นผู้ต้องหาในการเสียชีวิต โดนทั้งหมด 3 ข้อหา พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กนั้นถึงแก่ความตาย กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนชันสูตรพลิกศพสิ้นเสร็จ ในประการนี้น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป เป็นที่น่าสังเกตว่าไม่ได้ถูกข้อกล่าวหาว่าเป็นคนที่ฆ่าน้องชมพู่แต่ถูกข้อกล่าวหาว่าพัวพันเกี่ยวพันกับการหายตัวของน้องชมพู่เพื่อที่จะสอบเพื่อนำไปสู่การแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในปวิอาญามาตรา 288 ก็คือเจตนาฆ่าตอนนี้ยังไม่มีข้อหาว่าเป็นตัวการฆ่าผมขอแสดงความยินดีกับคุณสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.ที่ทำสำเร็จจนได้ในการที่จะหาตัวผู้ต้องหามาแต่ยังไม่จบนะครับนี่แค่ 50% อีก 50% ต้องรอการขึ้นศาลต่อผมเห็นคุณพยายามเกาะกระแสออกมาพูดเรื่องนี้มานานแล้วแต่การจับตัวคนทำผิดจริงๆจึงจะเป็นสิ่งที่ประชาชนและครอบครัวผู้เสียหายต้องการอย่างแท้จริงไม่ใช่เป็นคำพูดอย่างที่ผ่านมาท่านผบ.ตร.จะแถลง 2-3 ครั้งตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม 2563 ท่านจำได้ไหมท่านผู้ชมจำได้ไหมทันทีที่คุณสุวัฒน์แจ้งยอดสุขขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแค่วันเดียวจะด้วยหลงคารมลูกน้องหรือตัวเองต้องการแสดงออกว่าตัวเองมีความสามารถก็รีบเอาหน้าเกาะกระแสตั้งโต๊ะแสดงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ทั้งทั้งยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยซึ่งการกระทำแบบนั้นทำให้คนเข้าใจว่าท่านเป็นคนหิวแสงอยากโชว์ออฟเพราะข้อเท็จจริงในขณะนั้นยังจับคนร้ายไม่ได้ต่อมาวันที่ 21 มกราคม 3 เดือนให้หลังพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็กล่าวถึงการเสียชีวิตของน้องชมพู่อีกครั้งว่าบาปบุญมีจริงท่านก็หนีได้ชั่วคราวท่านเหนื่อยก็ให้มาจับเข่าคุยกันดีกว่าเหตุเกิดจากอะไรและผมเคยเตือนท่านไปแล้วในรายการคุยทุกเรื่องสนธิว่าคดีน้องชมพู่ควรคลี่คลายข้อเท็จจริงด้วยการทำงานของตำรวจด้วยพยานหลักฐานและสามารถจับผู้ร้ายมาลงโทษเรียกศรัทธาความเชื่อถือของตำรวจไม่ใช่เมื่อตำรวจทำคดีจนหมดหนทางแล้วก็มาใช้ทางออกง่ายๆฝากให้ผู้ร้ายคิดถึงบาปบุญคุณโทษหนีเหนื่อยให้มาจับเข่าคุยกันอย่างนี้ทุกๆคดีที่ตามจับผู้ร้ายไม่ได้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากประกาศเป็นนโยบายไปเลยเนื่องจากผมตามจับพวกคุณมานานแล้วจับไม่ได้ถ้าคุณคำนึงถึงบาปบุญคุณโทษคุณเดินเข้ามาจับเข่าคุยกับผมช่วยมาหาผมหน่อยการพูดแบบนี้ท่านพูดไม่ได้เพราะเป็นการทำลายความเชื่อมั่นศรัทธาที่ประชาชนมีต่อตำรวจคนฟังเขาจะคิดว่าตำรวจไม่มีน้ำยาตำรวจน้ำดีที่ตั้งใจทำงานที่ตั้งใจทำงานก็จะหมดกำลังใจ สรุปท่านผู้ชมครับคุณสุวัสด์ครับผมได้แต่หวังว่าการจับคนร้ายในคดีน้องชมพู่คราวนี้จะช่วยกู้ศรัทธาของประชาชนที่มีต่อตำรวจให้กลับมาได้บ้างแต่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับผมขอเตือนท่านนิดหนึ่งตอนนี้คือข้อกล่าวหายังต้องผ่านกระบวนการส่งเรื่องไปถึงอัยการแล้วส่งเข้าศาลและศาลจะต้องตัดสินบนพื้นฐานประจักษ์พยานและหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้คุณสุวัสด์ครับกว่าคดีนี้จะสิ้นสุดคุณคงเกษียณไปละคุณเกษียณปีหน้าเดือนกันยายนคำถามมีอยู่ว่าถ้าคดียังไม่สิ้นสุดยังอยู่ในศาลชั้นต้นและคุณเกษียณไปแล้วผมไม่รู้ว่าคนที่มาต่อจากคุณและพอตำรวจเห็นว่าคุณไปแล้วยังจะทำคดีอย่างจริงจังหรือยังจะสืบเสาะค้นหาเพิ่มเติมอย่างจริงจังหรือเปล่าผมไม่รู้การที่คุณจับใครคนใดคนหนึ่งได้ไม่ได้แปลว่าเรื่องจบนะครับท่านผู้ชมครับคุณสุวัสด์ครับเรื่องยังไม่จบหนังเรื่องนี้เพิ่งเริ่มฉายเท่านั้นเองกว่าหนังจะฉายจบคุณสุวัสด์ก็เกษียณอายุไปแล้วอีกไม่กี่เดือนเองเวลาผ่านไปเร็วครับ